ท่านรองสวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านรองครับตอนนี้มีคำถามจากสังคมเยอะมากเลยนะฮะว่าทำไมทางฝั่งคุณมินพิชญาเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วหลังจากนั้นพอกลับออกมาผมเธอเนี่ยยังเป็นผมยาวอยู่
ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการตัดผมผู้ต้องขังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนไว้ชัดเจนค่ะคุณกรรชัย ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีกับผู้ต้องขังที่ตัดสินเด็ดขาดแล้วเนี่ยการตัดผมแตกต่างกันทั้งนี้เนี่ยเราคำนึงถึงกรมราชทัณฑ์เนี่ยคำนึงถึงการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองที่เราคำนึงไว้ว่าผู้ต้องขังที่คดีอาญาที่ยังไม่ได้ตัดสินเด็ดขาดเนี่ยเราให้คำนึงว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยจะต้องแตกต่างกันถ้าดูจากระเบียบเนี่ยนะคะทรงผมอันนี้เราพูดแต่ผู้หญิงนะคะถ้าเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดแล้วเนี่ย จะตัดผมไม่เกินบ่านะคะแต่ถ้าเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยสามารถไว้ผมยาวได้แต่ก็ต้องมัดให้เรียบร้อยถ้าเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดของผู้ชายเนี่ยตามระเบียบจะเกรียนนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยจะเป็นรองทรงค่ะ